Give it to me like.
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแพนอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 5 แล้วที่เราเรียนวิชาศิลปะออนไลน์กัน สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ มีชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่า สังเกตทัศนธาตุสู่การสร้างสรรค์ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง รูปร่างและรูปทรง เรียนเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดของรูปร่างและรูปทรง และประเภทของรูปร่างและรูปทรงค่ะ โดยวันนี้คุณครูแพนจะรวมเนื้อหาการสอน 2 สัปดาห์เข้าด้วยกันนะคะ ก็คือ สัปดาห์ที่ 5 และสัปดาห์ที่ 6 จัดทำเป็นคลิปเดียว แล้วก็มอบหมายงานให้เด็กๆทุกคนเพียงแค่ชิ้นเดียวเพื่อเป็นการลดภาระงานของนักเรียนค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สังเกตทัศนธาตุสู่การสร้างสรรค์ เรื่องรูปร่างรูปทรง ให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า 10 หน้า 11 นะคะ ส1.1 ป3/3 จำแนกทัศนธาตุของสิ่งต่างๆในธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ โดยเน้นเรื่องเส้น สี รูปร่าง รูปทรง และพื้นผิว ส1.1 ป1/4 วาดภาพระบายสีสิ่งของรอบตัว กิจกรรมก่อนเรียน เด็กๆทุกคนช่วยคุณครูแพนดูหน่อยนะคะว่ามีอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถูกต้องค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีมังคุด แอปเปิ้ล แล้วก็เจ้าลิง ส่วนกระเป๋า บ้าน กล่อง และรถยนต์เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เด็กๆทุกคนยังจำคำว่าทัศนธาตุได้ไหมคะ ว่าทัศนธาตุคืออะไร ทัศนธาตุก็คือสิ่งที่เรามองเห็น เป็นส่วนต่างๆที่ประกอบกันเป็นภาพ มีอยู่หลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลย และหนึ่งในนั้นก็คือรูปร่างรูปทรงค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของรูปร่างและรูปทรงกันค่ะ แหล่งกำเนิดของรูปร่างและรูปทรงนะคะ เราสามารถแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มด้วยกัน นั่นก็คือ 1. รูปร่างรูปทรงที่มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และ 2. รูปร่างรูปทรงที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยฝีมือของมนุษย์นั่นเองค่ะ กลุ่มแรกนะคะ รูปร่าง รูปทรงของสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น รูปร่างรูปทรงของคน รูปร่างรูปทรงของใบไม้ และรูปร่างรูปทรงของปลาค่ะ กลุ่มที่2นะคะ คือรูปร่างรูปทรงของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น รูปร่างรูปทรงของนาฬิกา รูปร่างรูปทรงของเก้าอี้ และรูปร่างรูปทรงของกรรไกรค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เด็กๆทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าแหล่งกำเนิดของรูปร่างรูปทรงนั้น มีแหล่งกำเนิดมาจาก2แหล่งด้วยกัน นั่นก็คือรูปร่างรูปทรงที่มาจากธรรมชาติ และรูปร่างรูปทรงที่มาจากสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้น ทีนี้เรามารู้จักกับคำว่ารูปร่างกันค่ะ ว่ามันคืออะไร รูปร่างนะคะ หมายถึงเส้นรอบนอก หรือเค้าโครงของวัตถุที่เรามองเห็น หรือเป็นเส้นเอาท์ไลน์ มันจะมีลักษณะเป็นภาพแบนๆ เราจะมองเห็นได้แค่ความกว้างกับความยาวของมันเท่านั้น มีลักษณะเป็นภาพ2มิติค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างรูปร่างนะคะ เด็กๆดูที่นาฬิกาด้านซ้ายค่ะรูปร่างจะเป็นเพียงแค่เส้นรอบนอกหรือเค้าโครงของรูปเท่านั้น เราจะไม่เติมรายละเอียดอะไรลงไปข้างในเด็ดขาด ถ้าเราเติมรายละเอียดลงไปมันจะไม่ใช่รูปร่าง แต่มันจะกลายเป็นรูปภาพแทนค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างรูปร่างเรขาคณิตนะคะ มีรูปร่างวงกลม รูปร่างวงรี รูปร่างสามเหลี่ยม และรูปร่างสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาทำความรู้จักกับรูปทรงกันต่อเลย รูปทรงจะประกอบไปด้วยความกว้าง ความยาว ความสูง หรือเราจะมองเห็นความหนาของมันด้วย มีลักษณะเป็นภาพ3มิติ และนี่ก็คือตัวอย่างของรูปทรงนะคะ เป็นรูปทรงของคน รูปทรงของใบไม้ และรูปทรงของปลาค่ะ จากที่เห็นเป็นยังไงคะ เด็กๆจะเห็นว่ารูปทรงเนี่ยจะเหมือนของจริงกว่ารูปร่าง เพราะรูปทรงจะมีการเติมรายละเอียดเข้าไปด้านในด้วยนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างรูปทรงค่ะ มีรูปทรงกลม รูปทรงรี รูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงสี่เหลี่ยม และรูปทรงกระบอก เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าสิ่งของที่เป็นรูปทรงเหมือนกับของจริงเลยใช่ไหมคะ อันนี้คือข้อเปรียบเทียบระหว่างรูปร่างและรูปทรงนะคะ ด้านซ้ายเป็นรูปทรง ด้านขวาเป็นรูปร่าง รูปทรงจะมีลักษณะคล้ายๆกับของจริง เป็นภาพ3มิติ มีแสง มีเงา มีรายละเอียดข้างในเรียบร้อย ส่วนด้านขวารูปร่างจะมองเห็นเพียงแค่เส้นรอบนอกค่ะ ตอนนี้เด็กๆทุกคนสามารถแยกออกแล้วใช่ไหมคะว่า อันไหนคือรูปร่าง อันไหนคือรูปทรง อันดับต่อไปเราจะมารู้จักกับประเภทของรูปร่างกับรูปทรงกันค่ะ ซึ่งประเภทของรูปร่างรูปทรงจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ประเภท นั่นก็คือรูปร่างรูปทรงเลขาคณิต รูปร่างรูปทรงธรรมชาติ และรูปร่างรูปทรงอิสระค่ะ กลุ่มที่ 1 รูปร่างรูปทรงเลขาคณิต รูปร่างรูปทรงเลขาคณิตนะคะ คือรูปที่เราสามารถวัดพื้นที่ได้ เพราะว่ารูปร่างของมันค่อนข้างที่จะตายตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนมากแล้วรูปร่างเลขาคณิตจะมาจากสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สี่เหลี่ยมของสมุด สี่เหลี่ยมของทีวี สี่เหลี่ยมของตู้เย็น หรือวงกลมของฟุตบอล วงกลมของนาฬิกา วงกลมของเงินเหรียญเป็นต้นค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างรูปร่างและรูปทรงเลขาคณิตนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่ารูปร่างมันจะมีลักษณะ 2 มิติเป็นภาพแบนๆ ส่วนรูปทรงนั้นจะมีความหนาเพิ่มเข้ามา มีความสูงเพิ่มเข้ามาด้วย จะมองเห็นได้มากกว่า 1 ด้านค่ะ 2. รูปร่างรูปทรงธรรมชาติ รูปร่างรูปทรงธรรมชาตินะคะ เด็กๆจำง่ายๆเลย ก็คือเป็นรูปร่างรูปทรงของสิ่งของที่มันเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติที่เรารู้จักนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ สัตว์ ต้นไม้ ดอกไม้ คน เป็นต้นค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างของรูปร่างและรูปทรงธรรมชาตินะคะ รูปร่างธรรมชาติก็จะมีรูปร่างของต้นไม้ รูปร่างของหญ้า ของช้าง ของนก ของคน ของดอกไม้ รูปทรงธรรมชาติก็จะมีรูปทรงของมังคุด รูปทรงแอปเปิล รูปทรงผีเสื้อ แล้วก็รูปทรงต้นไม้ค่ะ 3. รูปร่างรูปทรงอิสระ รูปร่างรูปทรงอิสระนะคะ ก็คือรูปร่างรูปทรงที่มีขนาดหรือมีรูปร่างที่มันไม่แน่นอน ไม่คงที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆ เราจะไม่สามารถนำมือเนี่ยไปจับ รูปร่างอิสระเพื่อเคลื่อนที่ได้ ยกตัวอย่างเช่น น้ำ อากาศ ก้อนเมฆ เป็นต้นค่ะ และนี่นะคะเด็กๆก็คือตัวอย่างของรูปร่างและรูปทรงอิสระนะคะ มีน้ำ มีก้อนเมฆ มีไฟ สิ่งของเหล่านี้เด็กๆจะสังเกตเห็นว่ารูปร่างรูปทรงอิสระจะเป็นของที่เหลว ไม่แข็ง ไม่สามารถนำมือไปจับเพื่อให้มันเคลื่อนย้ายได้นะคะ กิจกรรมหลังเรียน เด็กๆทุกคนลองช่วยคุณครูแพนหาหน่อยสิคะว่ามีรูปร่างไหนบ้างที่เป็นรูปร่างเลขาคณิต ถูกต้องค่ะ รูปร่างเลขาคณิตจะมีอยู่เพียงแค่ 3 รูปเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือรูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างสี่เหลี่ยม แล้วก็รูปร่างหกเหลี่ยมค่ะ ส่วนสีดำๆ เด็กๆบอกว่า เป็นอะไร มันคือรูปทรงเลขาคณิตนะคะ รูปทรงกระบอกไม่ใช่รูปร่างค่ะ ต่อไปเด็กๆช่วยคุณครูแพนหาหน่อยสิคะว่ามีอะไรบ้างที่เป็นรูปทรงอิสระ ถูกต้องค่ะ รูปทรงอิสระจะมีอยู่ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ รูปทรงของน้ำ รูปทรงของก้อนเมฆ แล้วก็รูปทรงของเปลวไฟค่ะ และตามที่คุณครูแพนเคยแจ้งไปนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูแพนจะไม่ได้มอบหมายงานเพิ่มเติม แต่ขอให้เด็กๆทุกคนไปเคลียร์งานเดิมให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งลงในไลน์กลุ่มให้ครบทุกชิ้นนะคะ อย่าลืมก่อนส่งเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็โพสต์ลงในอัลบั้มที่คุณครูแพนสร้างไว้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอนี้คุณครูแพนจะขึ้น QR Code ให้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เด็กๆทุกคน ตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีดูแลสุขภาพ มีความรับผิดชอบ ตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายให้มันเสร็จเรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาทำกิจกรรมรูปร่างรูปทรงกันนะคะ อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ